สนามกอล์ฟกองบิน 21 เป็นสนามกอล์ฟ 18 หลุม พาร์ 72 ความยาว 6,810 หลา เป็นสนามกอล์ฟแห่งแรกในจังหวัดอุบลราชธานี และเป็นสนามกอล์ฟแห่งแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง อีกทั้งที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 10 นาที จากท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี โดยเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา สนามกอล์ฟกองบิน 21 เป็นสนามที่มี layout มีความท้าทายเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายสำหรับนักกอล์ฟ อาทิเช่น รถกอล์ฟ ห้องอาบน้ำ และคลับเฮาส์ โดยสนามกอล์ฟเริ่มต้นจากหลุมที่ 1 พาร์ 4 ระยะ 375 หลา หลุมที่ 2 พาร์ 4 ระยะ 355 หลา หลุมที่ 3 พาร์ 3 ระยะ 170 หลา หลุมที่ 4 พาร์ 4 ระยะ 380 หลา หลุมที่ 5 พาร์ 4 ระยะ 380 หลา หลุมที่ 6 พาร์ 5 ระยะ 600 หลา หลุมที่ 7 พาร์ 5 ระยะ 570 หลา หลุมที่ 8 พาร์ 3 ระยะ 180 หลา หลุมที่ 9 พาร์ 4 ระยะ 420 หลา รวม 9 หลุมแรก พาร์ 36 ระยะทั้งหมด 3,430 หลา